แล้วก็ซิงเกิลต่อเนื่องกับ I Don't Care นะครับ เยอะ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 ยาวไปยาวไป
สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการทดลองที่ สิบสี่ ครับ เรื่องการรับส่งสัญญาณเสียงผ่านเส้นใยแก้วนำแสงครับ สำหรับนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับ
เยอะจริงๆครับ
ต่อไปจะเป็นการต่อวงจรครับ
ไอ้ชัดชัดชัด I don't care อ่ะด้านหน้าลุกกันหน่อยได้ไหมด้านหน้า และตรงกลางหลับไม่ลุกหน่อยเหรอ รู้สึกนั่งด้านหลังเนี่ยดูยังไงก็ดูดีทุกคนนะ อ่ะสะบัดไป I don't care เอเอเอ
ครับต่อไปเป็นการทดลองครับ ครับสรุปผลการทดลองนะครับ เมื่อเราพูดที่ไมโครโฟนที่ภาคส่ง เสียงที่เราพูดจะดังขึ้นที่หูฟังภาครับ เสียงที่เราพูดที่ไมโครโฟนจะถูกเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟฟ้า ของเสียงก่อนส่งไปขยาย และเปลี่ยนเป็นสัญญาณแสงที่ แอล อี ดี แล้วส่งผ่านเส้นใยแก้วนำแสงไปยังภาครับ เพื่อทำการเปลี่ยนสัญญาณแสง กลับมาเป็นสัญญาณไฟฟ้าของเสียง ส่งไปขยายและส่งออกหูฟัง จะเป็นเสียงที่เราส่งไปครับ
เพลงนี้นักร้องลืมเนื้อนะครับดำน้ำอย่างเดียวนะฮะ บ่ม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 
D J R and B.